สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ มาถึงร้านไก่ย่างนะคะ ก็แวะนะคะ
แม่ร้านนี้รับรอง กินมาเริ่มเมื่อป่านนั้น
อ่าลุงพันธุ์กับย่าชีนะคะ
เฮ้ยแซ่บ
มาแวะซื้ออะไรเนาะเนี่ย
ไอ้งู เวลาเขาไปเมืองสกลนี่จะอยู่ขวามือก่อนจะฮอดปั๊มน้ำมัน
อ่า
อยู่บ้านกกอก
โอ
อ่าส้มตำดัง
้ ดังที่สุดในกกอก
แม่
ดูนะคะว่าลุงพันธุ์ซื้ออะไรนะคะ ไปฝากแอดมินที่กกอก
ไหนเพื่อนทำไมไม่เอาคลิป
จะเอาไปลงไปเลยลงกับมันไม่ได้เงิน เมื่อยนะ
เมื่อยแล้ว
เออเปิดช่องใหม่แต่ก่อน
อุ้ยหอมหอมหอม
อ่ะสองช่องไม่ใช่เหรอเออช่องเดียว
สองช่องแต่ว่าช่องนึงมันมันปิดนั่นอยู่
อุ้ยหอมปลาแดกย่า
นัวเนาะ
หอมปลาแดกนัวแล้วน้ำลายไหลแล้ว
ขายด้วยนะคะ มีขายด้วย
อ๋อ
ไข่ดาวปลาร้านัวสูตรเดียวกันที่ตำเนี่ยแหละจ้า
ขายน้ำปลาร้านัวสูตรเดียวกันที่ตำ
ขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยจ้า
โอ้ยหอมหอมหอม หอมปลาแดกแล้วน้ำลายไหล
ได้แล้วจ้า สิบบาท สิบบาทจ้าลูก
เดี๋ยวดูก่อนนะ
สูตรปลาแหลกนัวป้าดา
จ้า
ป้า
ไอ
ไข่ดาว
ดาจับ
ด้า
ปลาร้านัว
แล้วนะคะ
โอ้
ตอนนี้ป้า
นี่
สูตรเดียวกัน
ดาจะเอามาลองดูนะคะที่กกตูม
จ้า
อุ้ยนี่
เอาไปลองดูที่จำปาดงหรือยังไงคะ
จ้า
เนาะมาหุ้งเข้ากับใกล้สิพ่อตำได้ยาก
จ้า จ้า
แอน
ลองเอาไปลองเบิ่งจะขวดเนาะ
มาละกอเอาไปลองเบิ่งไปลองดู
สูตรเดียวกันที่ตำเนี่ยแหละจ้ะ
สูตรเดียวกันที่ตำเนาะ
จ้า
อร่อยแน่นะ
จ้าอร่อยแน่
รับประกันเนาะ
รับประกัน
เออ
ขวดละสามสิบห้าบาทจ้าสามขวดร้อย
เดี๋ยวลองเบิ่งขวดหนึ่งลองเบิ่งขวดหนึ่ง
จ้า
ลองดูดู
จ้า
เดี๋ยวไปตำ
จ้า
เอาเฮ้าเมื่อตำ
เป็นแพ็คก็มีนะ
เมื่อฮอดนี่ก็ตำเลยย่า
อ๋อจำที่กกอก
เออเมื่อฮอดนี่ก็ตำเลย
จ้า
นะ
อืม
โอ้
อ้าวลุงพันธุ์ทำไมหน้านั่งเศร้าจัง
เราน่าจะสงสาร อ่ะเป็นกำลังใจด้วยให้เพื่อนเด้อ
จะตั้งชื่อช่องใหม่ว่าลุงพันธุ์บ้านนอกเด้อ
อ่า อ่าอ่าฝากฝากซ่องน้องใหม่หน่อย
อ๋อค่ะ ก็ฝากฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะลุงพันธุ์บ้านนอกเด้อนะคะ เปิดหรือยังเพื่อน
ทางกำลัง
มาค่ะเอฟ ซี
กำลังทำการสมัครอยู่
มาให้กำลังใจอ่าซ่องน้องใหม่นะคะ
สมัครอยู่เนาะ ค่ะดันดันดันนะคะเปิดช่องน้องใหม่นะคะลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนะคะดันให้ด้วยนะคะ
เราก็กลัวเหมือนกันเนาะย่า
เอฟซี
สพอกกตูม สพกกตูมเหรอ
ฮะ
บอค่ะ
ไม่ไปคุณบอก
ค่ะ
บอค่ะ
เอาขวดหนึ่งค่ะ
จ้ะ
หอมหอมหอมโอ้ย
จ้า
กำลังใจให้
หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว
เอาแล้ว
ฟังเอ่อฟังเสียงตำแล้วหอมแล้วจะอยากแล้ว
อันนี้จะเป็น ร้านประจำเนาะที่เรามาใช่ไหมเพื่อน
อ่า
ปลาร้ายังบ่ได้เอาเด้อ
จ้า
โอ้ยได้ขายดิบขายดีบ่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยหอมแล้วเห็นแล้วอยากเมื่อตำปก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 บ้านเฮานะ
จ้าสูตรเดียวกันจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะลองเบิงลองเบิงอยาก เมื่อนี่จัดการทดลองเลย
ยกแพ็คก็มีเด้อจ้า
คันมันแซ่บอีหลีคือว่านี่สิมาเหมาอีก
จ้ามาเมาโลด
เออคันมันแซ่บอีหลีคือว่านี่สิมาเหมาไปไว้อยู่จำปาดงพุ่นละ
จ้า
โอ้โห ไก่ย่างปลาเผาก็น่ากินมากเลยย่า ตัวจักบาทคะไก่นี่
ร้อยสามสิบครับ
โอ้น่ากินจังเลย น่ากินมากเลยนะย่าร้อยสามสิบเอง แล้วปลาล่ะคะ
ปลาตัวร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบตัวใหญ่มาก โอ้ ย่าเอาหรือยังย่า ดูย่าไปดูห่างๆนะคะ ย่าสั่งแล้วนะคะเนาะย่าสั่งแล้วนะคะโอ้โห นี่อยู่ในเตาร้อนๆเลยนะคะโอ้โห แบบ
ร้อนเลย
ร้อนๆน่ากินมากเลยนะโอ้โห ไก่ย่างส้มตำนะคะ ปลาร้าแซ่บนัวๆนะคะเนาะ
ถ้าเราใกล้จะสุกเราจะทำอะไรเนาะ
ครับ
ใกล้ใกล้จะสุกแล้วเราต้องเอามาแบนแบนแบน
ครับ ครับแกง
ก็จะย่างแบบนี้นะคะย่างทุกสุกทุกสุกทุกด้านนะคะเนาะ สุกทุก ข้าง ย่างไปย่างมา เดี๋ยวเราหันมาดูทางนี้นะคะ คนนี้ไม่มีชีวิตชีวาเลยนะคะ ดูหน้าตาไม่ เครียดมากเลยนะเนี่ย ช่องใหม่นี้ช่องอะไรนะคะเดี๋ยวหาไม่เจอ
ลุงพันธุ์บ้านนอกเด้อ
อ๋อลุงพันธุ์บ้านนอกเด้อแล้วเนาะ
แต่ว่ากำลังดำเนินการอยู่
ค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะไปกดติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะคะลุงพันธุ์บ้านนอกเด้อนะคะ บ่เอาบ่ลุงพันธุ์บ้านหน้าเด้อนะ เอาบ้านนอกเนาะ
ได้แล้วจ้าส้มตำ
โอ้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวมันมีเนาะ
จ้า
ไป
มา
ขึ้นรถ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 